เจ็ดแปด อย่างละหนึ่งเลยนะ สี่สามสอง grapevine หนึ่งสองสามสี่ V สอง step touch ขึ้นมา double ลงมา tap grape ยกสาม บล็อกหนึ่งก่อนนะ V step touch ขึ้นมา tap ลง บล็อกสอง หนึ่งสองสามสี่ V ซิกแซกขึ้น หนึ่งสองสามสี่และคือสี่หนึ่งสองสามสี่ grape ยกสาม V สอง grapevine zigzag และคือสี่หนึ่งสองสามสี่ touch ขึ้นมา ซิกแซกลง step knee V หนึ่งสองสามสี่ touch หนึ่งสองสามสี่ซิกแซกลง step knee V สองที walk rock back และคือสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ V หนึ่งสองสาม mambo tap walk rock leg curl V ค่ะ Mambo grapevine L grapevine L grapevine L V สองครั้ง grapevine L ลงมา V double tap หนึ่งสองสามสี่ grapevine L V V สองที grapevine L ลงมา V double tap บล็อกหนึ่ง grapevine ยกสาม วางก็ V สอง step touch ขึ้นมา tap touch tap grape ยกสาม V สอง touch ขึ้นมาหนึ่งสอง tap หนึ่งสองบล็อกสอง grapevine ยกสาม V สอง grapevine zigzag leg curl หนึ่งสองสามสี่ grape ยกสาม V สอง grapevine leg curl ลงมาหนึ่งสอง บล็อกสาม touch zigzag step knee V หนึ่งสอง Touch ขึ้นมา ซิกแซกลง step knee V บล็อกต่อไป walk lock back ขึ้นมา leg curl สี่ครั้ง V Mambo tap walk lock back หนึ่งสองสามสี่ห้า V Mambo tap F Y L F Y L V สอง F Y L V double knee หนึ่งสองสามสี่ F Y L V สอง F Y L ลงมา V double knee ขาบล็อก เก็บยกสาม V สองที step touch double tap หนึ่งสองสามสี่ เก็บ บล็อกสองนะ V เก็บไว้ซิกแซกขึ้น หนึ่งสองสามสี่และเคอสี่ทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทัชขึ้นมา tap ซิกแซก step knee step knee V สอง บล็อกต่อไป walk lock back walk lock leg curl สี่หนึ่งสองสามสี่ V Mambo tap บล็อกห้า F Y L V สอง F Y L V double knee V บล็อกหนึ่งซ้าย F Y ยกสาม V สองที ก้าวชิดขึ้นมา tap ลง tap บล็อกสอง F Y V สอง six step leg curl สี่หนึ่งสองสามสี่บล็อกสาม touch ขึ้นมา tap ซิกแซกเอ้ย เอ้ยถูกแล้ว step knee V หนึ่งสองบล็อกสี่ walk lock back หนึ่งสองสามสี่ leg curl สี่ทีหนึ่งสองสามสี่ V สอง Mambo tap F Y L F Y L V สอง F Y L ลงมา V double knee บล็อกหนึ่ง หนึ่ง F Y ยกสาม V step touch double tap หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด บล็อกสอง F Y ยกสาม walk ตัว V สองที F Y six step ขึ้นมา leg curl สี่ที Step touch ขึ้นมา ซิกแซกลง Step knee V สอง Walk rock back Leg curl สี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ V Mambo tap L F I L V สองหนึ่งสองสามสี่ F I L หนึ่งสองสามสี่ V tap บล็อกหนึ่งด้านซ้าย เย็บยกสาม V สอง Step touch tap บล็อกสองด้านขวา V สอง ซิกแซกขึ้นมา Leg curl สี่หนึ่งสองสามสี่ touch ขึ้นมา tap ซิกแซกลง Step knee V สองที Walk rock back ขึ้นมา Walk rock leg curl V สองครั้ง Mambo tap บล็อกห้าซ้าย J Y L V สอง F Y L V double knee V พอนะ ปึ๊บ ได้ใช่ไหมห้าบล็อกง่ายไหม เออ